ตอนนี้เหรอคะก็รับรู้ว่าคุณพ่อสุขภาพโอเคค่ะแล้วก็เหมือนคุณพ่อดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนเดินได้ทำอะไรได้ปกติซึ่ง ก็ดีใจมากๆที่เหมือน รูปที่ออกไปตอนแรกเป็นรูปเก่าเหมือนเป็นภาพเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็รู้ว่าใครเป็นคนที่ปล่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังแบบ เหมือนก็พยายามสื่อสารกันให้มากขึ้นอะค่ะพยายามสื่อสารว่าเป็นยังไงแต่ตัวใหม่เองยังไม่ได้คุยอะค่ะยังไม่ได้คุยใช่ ยังไม่ได้คุยแต่ว่ารู้แค่ว่ารู้สึกว่า
จริงๆพอเรา
ดีใจอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่วันนั้นที่รับรู้ไปที่มันอันตรายที่มันดูรุนแรงมากมันกลับกลายว่าเออพ่อเราตอนนี้ดีค่ะ
อ่า
ดีนะอะไรยังดีอยู่ยังแบบเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะก็เลยแบบดีใจตรงนั้น
อืม
ค่ะ
ใหม่ยังติดใจกับสิ่งที่คนเอารูปนั้นมานำเสนออยู่ไหม
มันเกิดไปแล้วทำอะไรไม่ได้ไม่ติดใจเลยค่ะไม่ติดใจเลยก็ถือว่าแบบเป็นบทเรียนอันหนึ่งก็ดีใจคือใหม่คิดว่านานแล้วค่ะว่าวันหนึ่งมันจะต้องออกมาซึ่งพอออกมาก็โล่งค่ะเพราะว่ายังไงแล้วมันเป็นสิ่งที่มันกดดันเราตั้งนานแล้วใหม่คิดอยู่แล้วว่ามันต้องออกมา
อืม อืมเพราะแต่ใน part ของใหม่มันค่อนข้างที่กระทบจิตใจมันทำให้เรา down ลงไป
สุดๆเลยค่ะกระทบมากค่ะแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
อืม อะไรที่มันทำให้เรา เออ
มันออกมาแล้วได้พูดมั้งคะก็เลยรู้สึกดีขึ้น
อืม แสดงใหม่ไม่ได้กลัวว่าถ้ารูปมันจะหลุดออกมาหรือไงคือถ้ามีคนมาถามหรือเราก็พร้อมที่จะอธิบาย
พร้อมพร้อมค่ะพร้อมพร้อมพร้อมมากๆเลยค่ะตายละ
อืม
ได้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ ได้ได้เดี๋ยว
ปลึ้
ไม่ต้อง
งมันหลุด
ใส่แล้วใส่แล้วอ่ะใส่แล้ว ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ได้อยู่
ได้ค่ะขอจิกนิดนึง
ได้ จะได้มีพลัง
<laughs>
เรื่องเดียว
ท่าอะไรท่าอะไร
ค่าสัมภาษณ์ไง
จริงๆเรายังติดใจอะไรอยู่ไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
ให้แค่มองใช่ไหมไม่ให้ตอบอะไรเลยใช่ไหม
จริงๆใหม่ยังติดใจอะไร
ไม่ติดใจแล้วค่ะแล้วก็แต่ว่ามีคือมันรู้หมดแล้วค่ะว่ามันคืออะไรยังไงค่ะแล้วก็ คือเอาง่ายๆมันออกมามันสบายใจค่ะ
เขามาขอโทษเราคนที่นำ
ไม่มีอะค่ะ
แล้วเราพี่ขอโทษขออนุญาตเราคาดหวังคำขอโทษจากเขาไหมหรือว่า
ไม่คาดหวังเลยค่ะไม่คาดหวังแต่แค่รู้สึกว่าถ้า วันไหนที่ เหมือนไม่มีเหมือนพ่อไม่เหลือใครแล้วอะไรเงี้ยก็ กลับมาอยู่กับเราได้
นอกจากสภาพจิตใจแล้วสภาพจิตใจคุณแม่ล่ะ
คุณแม่จะเชิงดูเป็นห่วงใหม่มากกว่าค่ะ ก็จะเป็นฟีลเหมือน ไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายลูกเพราะว่าเขาเลี้ยงของเขามาเหนื่อย แล้วก็ ค่ะแบบมันเป็นอย่างนั้นนะพี่เหมือนแบบเขาดูแลของเขามา
อ่ะเข้าใจเข้าใจเขาทนุถนอมเรามาอย่างดี
เขาดูแลลูกของเขามาเขาก็ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็เป็นคนโอนตังค์ให้ตลอดเขาก็จะเป็นคนที่
หลังบ้านให้เรา
ใช่ค่ะคือเขาไม่ เคยขัดขวางเลยเลยดีใจที่มีแม่ที่แบบช่วย ไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแม่ก็ได้เปิดกว้างกับการที่ถ้าเราจะไปหาพ่ออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่แม่นี่สอนอย่างแรกเลยว่า ไม่ว่าจะยังไงห้ามว่าพ่อ
อืม
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ใหม่อะเอามาสอนเด็กในค่ายใหม่ด้วยว่าต่อยังไงก็แล้วแต่ห้ามด่าพ่อด่าแม่นะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะลูกต้องเป็นราชินี
หลังจากที่สัมภาษณ์วันนั้นแบบก็มีแฟนๆเข้ามาแบบเข้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เราพูดไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แบบต้องมาวุ่นวายกับเรื่องครอบครัวหนูด้วยเพราะว่าหนูก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่อยากให้ทุกคนเครียดไปด้วย
อืม
มันวุ่นวายของครอบครัวเรา
พลัง พลัง
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆ
เยอะแค่ไหน
ใหม่รู้สึกไงบ้างปะ อะไรหนักๆใหม่ๆมันจะต้องเป็นใหม่ตลอดเวลาเรื่องราวใหม่ๆ
เออ
Challenge มากชีเสิร์ฟมากปีเนี้ย
เออเออเออ
ปีนี้เสิร์ฟไม่หยุดเลยค่ะ
เออเกราะคุ้มกันที่มันเคยมีอยู่มันหนาขึ้นมาหรือว่ามัน
มันอองแล้วตอนเนี้ย
อืม
หนูก็ลอยๆ
อืม
แต่ว่าหนูก็มีความสุขนะคะหมายถึงว่า มันใช้ชีวิตได้แบบเป็นตัวของตัวเองจริงๆเพราะว่าใหม่ ทุกคนรู้เรื่องราวชีวิตของใหม่ 100% จริงๆตอนเนี้ยใช่ตอนแรกถ้าเรื่องพ่อก็จะมีแค่ 99% พอตอนนี้เรื่องพ่อออกมาก็คือทุกคนรู้ 100% แล้วค่ะ